สวัสดีครับ ผมนะครับ Natthawat Lohapitak ครับ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ผู้สอบบัญชีภาษีอากรนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจอยากให้เจ้าของกิจการมีภูมิคุ้มกันทางภาษี และเข้าใจบัญชีเพื่อการตัดสินใจครับ วันนี้นะครับจะมาพูดในบางหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะสนใจแล้วก็มีความเอ่อสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมหลายๆบุคคลกิจการนักการเมืองมักจะมีหนึ่งสินทรัพย์ที่คล้ายๆกันนั่นก็คือพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีมาพูดถึงว่าพระเครื่องเนี่ยหรือแม้แต่กระเป๋าแบรนด์เนม พวกเพชรพลอยต่างๆเนี่ยที่มันไม่มีราคากลางไม่มีราคาตลาดเนี่ยครับมันเกี่ยวข้องกับทางภาษีได้อย่างไร และมันเอฟเฟกต์ต่อบริษัทได้อย่างไร ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปถือครองในบริษัทนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเคสง่ายๆที่เราเคยเจอกันมานะครับว่าเออพระเครื่องเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการเอามาใช้วางแผนภาษีได้เหมือนกันนะครับ แม้มันจะค่อนข้างสีเทาเนาะแต่ที่จริงถามว่าผิดกฎหมายไหมไม่ได้ผิดกฎหมายเลยนะครับผมเพราะนั้นนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าพระเครื่องกับการบริหารภาษีหรือว่าการคำนวณภาษีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับสำหรับกรณีที่หนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีพระเครื่องเนี่ยแล้วเราเช่ามาโดยที่ซื้อมาแพงแต่ขายออกถูกถูกไหมครับ เช่นผมเช่าพระมาหนึ่งล้านบาท แต่ผมขายออกแค่ได้แค่หนึ่งหมื่นบาท โดยให้โดยเราให้เหตุผลนะวันขายออกว่าเฮ้ยตอนที่ซื้อมาผมนึกว่ามันเป็นพระสมเด็จไงแต่ตอนขายออกอ่ะมันเป็นพระเก๊ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเหตุผลนี้สมเหตุสมผลนะครับ การที่พระเก๊เนี่ยมีราคาตลาด หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยผมว่าบางทีอาจจะมากไปเลยถูกไหมครับ เพราะนั้นจากสไลด์เนี่ยครับคุณจะเห็นว่าเราอะขาดทุน เก้าแสนเก้าหมื่น ผลขาดทุนนี้นะฮะสามารถเอามาเป็นขาดทุนในบริษัทได้ สมมติว่าบริษัทคุณมีกำไรหนึ่งล้านบาท คุณบันทึกตัวนี้เข้าไปขาดทุน เก้าแสนเก้าหมื่น เหลือกำไรแค่ไม่กี่ตังค์เองครับ ไม่ต้องเสียภาษีด้วยซ้ำไป เห็นไหมครับ ว่าการเช่าพระมาหนึ่งล้านเนี่ย แต่ตอนขายออก ขายออกได้น้อยมาก เพราะเราบอกว่ามันเป็นการพระเก๊เนี่ย สามารถนำผลขาดทุนมาใช้ในบริษัทได้ และอย่าลืมนะครับว่าตอนที่เราเช่าพระมาหนึ่งล้านบาทอ่ะ คนที่ขายให้เราอ่ะ ไม่ต้องไปรายงานภาษีเงินได้ด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาอาจจะอ้างว่าพระที่เขาเอามาขายอ่ะ ไม่ได้ขายเพื่อการค้าหากำไร มันเป็นสมบัติติดตัวของเขามานานแล้ว เพราะฉะนั้นข้อสังเกตนอกจากขาดทุน เก้าแสนเก้าหมื่น ที่เราเอามาเป็นขาดทุนในบริษัทได้ ซึ่งเป็นข้อสังเกตข้อที่หนึ่งเนี่ยครับ ข้อสังเกตข้อที่สองก็คือ ตอนที่บริษัทจ่ายเงินเช่าพระมาหนึ่งล้านบาทเนี่ย เงินหนึ่งล้านบาทได้ถูกเอาออกจากบริษัทอย่างสมเหตุสมผลด้วยนะครับ และถ้าเงินนั้นมันออกไปในกระเป๋าของ ตัวกรรมการล่ะ หรือว่าคนที่รู้จักกรรมการ หรือมันอาจจะออกไปในชื่อของนาย A นาย B ก็ช่าง แต่กรรมการเป็นคน control คนนั้นได้ เห็นไหมครับ นี่มันคือช่องทางของการเอาเงินออกจากบริษัทอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งถามว่าผิดกฎหมายไหม ไม่ได้ผิดกฎหมายเลยครับ บริษัทสามารถไปจดเป็นวัตถุประสงค์ในการเอ่อลงทุนในพระเครื่องได้ แต่ถ้าถามว่ามันควรจะทำไหม อันนี้ผมคิดว่าทุกท่านควรไปตอบตัวเองนะครับ <laughs> ว่ามันควรจะทำไหม แต่อันนี้ก็มาพูดให้ฟังในฐานะที่เอ่อเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินมาเคยอ่านมาว่าเอ่อการที่บริษัทถือครองในพระเครื่องเนี่ย ถ้าซื้อมาแพงขายออกถูก ผลกระทบมันก็จะเป็นอย่างที่บอกครับ สามารถเอาเงินออกไปได้ และผลขาดทุนก็สามารถเอามาใช้ในบริษัทได้นะครับ นอกจากซื้อมาแพงขายถูกแล้ว เคสที่สอง ซื้อมาถูกขายแพงเป็นยังไง สมมุติว่าอันนี้กลับกันครับ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยผมซื้อพระมาแค่ หนึ่งหมื่น บาท ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกอาจจะไปเดินตามวัดใช่ไหมครับ แล้วก็ซื้อพระมา หนึ่งหมื่น บาท แต่พอวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด ผมบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วพระที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นพระดังขายออกได้หนึ่งล้านบาท กำไรเพียวๆเข้าบริษัท เก้าแสนเก้าหมื่น เคสเนี้ยมักจะเกิดกับกรณีที่เจ้าของบริษัทเนี่ยอยากจะฟอกเงิน เพราะคุณสังเกตไหมครับว่าหนึ่งล้านบาทที่เข้ามาเป็นรายได้ของบริษัทเนี่ยที่บริษัทได้ขายพระออกไปเนี่ยถือว่าเป็นเงินบริสุทธิ์เลยนะฮะ เพราะมีที่มาที่ไป โดยเงินหนึ่งล้านบาทที่เอาเข้ามาเนี่ยเจ้าของบริษัทก็สามารถเอาไปลงทุนเอาไปอะไรต่างๆได้เลย ทางทางที่เงินหนึ่งล้านบาทที่เอาเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นเงินที่สกปรกไม่ถูกกฎหมายอะไรก็ช่าง แต่เขาก็สามารถใช้พระเนี่ยมาเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ เพราะพระเครื่องอย่างที่บอกครับ มันไม่มีราคาตลาด ไม่มีคนมาบอกว่าคุณขายออกหนึ่งล้านเนี่ยสูงกว่าราคาตลาดหรือต่ำกว่าราคาตลาดอย่างไม่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะนั้นซื้อถูกขายแพงมักจะเกิดกับกรณีที่เจ้าของเนี่ยอยากจะฟอกเงิน แต่ผลเสียมันก็มีครับ ถ้าคุณมียอดขายมากกว่าล้านแปดต่อปี คุณก็ต้องไปเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายออกหนึ่งล้านบาทนี้ แล้วสิ้นปีครับกำไรอย่างเคสเนี้ยกำไรคุณ เก้าแสนเก้าหมื่น คุณก็ต้องไปเสียภาษีนิติบุคคลอีก ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไร ถ้าเป็นไม่ใช่ เอส เอ็ม อี ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ คนพวกนี้เขายอมเสียอยู่แล้วแหละ เพราะเอาเอาจริงๆนะครับ เลขที่มันเข้ามาในระบบเนี่ย มันไม่ใช่แค่ขายออกหนึ่งล้านหรอกครับ อาจจะเป็นร้อยล้าน หรือบางเคสอาจจะเป็นพันล้านก็ได้ อันนี้ก็เป็นกรณีที่สองนะครับ ซื้อมาถูกขายแพง กรณีที่สาม ซื้อมาแต่ไม่ขายเลย แล้วทำไมมันต้องเป็นพระเครื่อง อย่างที่บอกครับ การที่เราเอาเงินบริษัทซื้อพระเครื่องออกไปเนี่ย มันเป็นการผ่องถ่ายเงินออกจากบริษัท ไม่ว่าจะผ่องถ่ายด้วยราคาน้อยราคามาก มันไม่มีเกณฑ์ตายตัวครับว่าคุณซื้อราคาหนึ่งล้านบาทแล้ว เออราคาตลาดควรจะเป็นเท่านั้นเท่านี้นะสรรพากรไม่มีสิทธิ์มาประเมินเรา เพราะว่ามันไม่มีราคาตลาด เพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณซื้อมาแต่คุณไม่ขาย พระเครื่องเนี้ยก็ตกเป็นของสินทรัพย์บริษัท บริษัทก็ถือไป แต่เงินนะออกจากบริษัทไปแล้ว แล้วถ้าสรรพากรบอกว่า อุ้ยคุณทำไมไม่ขายล่ะ ปกติถ้าเป็นสินค้าทั่วๆไปเนี่ย เราซื้อมาเราก็จะขายไปภายในหนึ่งเดือน หนึ่งปี ครึ่งปีคุณก็ควรที่จะขายได้แล้วถูกไหมฮะ แต่สำหรับพระเครื่องหรือสินทรัพย์ที่มันเอ่อมีมูลค่าเช่นเพชรพลอยอะไรอย่างเงี้ย การที่จะบอกว่าคุณทำไมไม่ขายเนี่ยมันตอบได้ยาก เพราะเราก็อาจจะให้เหตุผลว่าเออก็ยิ่งถือนานราคามันอาจจะขึ้น หรือมันยังไม่มีจังหวะถูกไหมครับ สรรพากรก็ไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าเอ้ยถ้าเป็นสินค้าทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสื่อมสภาพเดี๋ยวมันจะตกรุ่นมันจะล้าสมัยนะ เหตุผลพวกนี้ใช้ไม่ได้กับพระเครื่องครับ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับไม่ขายไม่แปลกคุณจะถือไปอีกปีสองปีสามปีสรรพากรหรือผู้สอบบัญชีเนี่ยก็จะไม่ค่อยมายุ่งกับตรงนี้เพราะเอาจริงๆมันเป็น gray area เราไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยผมถือมาสามปีแล้วครับผมยังไม่มีจังหวะขายเลยมันก็พอฟังขึ้นนะครับสำหรับสินทรัพย์พวกนี้เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็เป็น มุมมองเล็กๆนะครับเพราะว่ามี กิจการหลายท่านก็มาถามผมว่าเอ๊ะทำไมนักการเมืองหรือกิจการบางกิจการเนี่ยมักจะ ใช้พระเครื่องเข้ามาบริหารภาษีผมส่วนตัวเนี่ยมักจะไม่สนับสนุนนะครับเพราะว่ามันอย่างว่าแหละมันอาจจะเป็นแนวทางที่ aggressive เกินไปแต่สามารถเป็นไปได้ไหมสามารถเป็นไปได้ครับแล้วถ้าสมมุติว่าคุณมีการ เอ่อซื้อขายพระจริงๆอันนี้ก็สามารถทำในรูปแบบบริษัทให้มันถูกต้องได้คุณมีกำไรคุณก็เสียภาษีถ้าขาดทุนก็เอาเป็นขาดทุนของบริษัทได้ให้มันสะท้อนกิจการของคุณนะครับวันนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับในเคสว่าทำไมพระเครื่องจึงเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ในการบริหารภาษีนะครับสำหรับใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับจะพยายามมาตอบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วอย่าลืมติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับขอบคุณมากครับ